อือฮึ โอเค เดี๋ยวฉันถ่ายคลิปก่อนนะ
อืม
สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนทุกท่านค่ะ มาทานส้มตำนะคะ ส้มตำผัดหมี่โคราชกับยายจ่อยนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยหน้าตา เอ๊ะแต่ทำไมแสงมันไม่ชัดเลยอะนะ
เช็ดหน้าต่อ
ไม่ เพราะว่าแสงน่าจะไอ้นี่นะ นี่เลยฝีมือเพื่อนนะคะ ฝีมือเพื่อนของยายจ่อยเองเนาะแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องทุกคนทุกท่านค่ะมาค่ะมามามาเอ๊ะแต่ทำไมย้อนแสงเหรอ
นี่ไงไอ้แดด
นี่ พวกนี้นี่เลย เห็นแม้กระทั่งเม็ดพริกนะ
ใช่ไหม
ดูสิ <laughs> ผัดหมี่โคราชฝีมือเพื่อนยายจ่อยเองค่ะนะคะ หน้าตาหน้าตานี่เลยนะคะ มาค่ะ สวนของยายจ่อยเองนะคะ แล้วก็นี่เลยมัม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 เนาะมัมยาวเลยนะคะ ใบบัวบกด้วยแอมแอมแอมผักนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่น้องทุกคนทุกท่านฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยายจ่อยด้วยเนาะพี่น้องขานะคะ ขอบคุณมากค่ะ bye bye นะคะทุกคน bye bye ค่ะยายจ่อยจะหม่ำแล้วนะคะเนาะ